หน้ากากโนราพูดทั้งน้ำตาถ้าเปิดหน้าคนจะรักเหมือนเดิมไหม เป็นรายการที่รวมเหล่าคนเสียงดีมาร่วม challenge ร้องเพลงกันละค่ะในภายใต้หน้ากาก แค่ได้ยินเสียงแต่ก็ต่างคิดว่าต้องเป็นใครกันนะที่อยู่ภายใต้หน้ากาก ล่าสุดหน้ากากโนราถึงกับหลั่งน้ำตา ถ้าเปิดหน้าคนจะรักเหมือนเดิมไหม เชื่อว่าหลายคนเป็นแฟนรายการนี้อย่างแน่นอนละค่ะสำหรับรายการ The Masked Singer ที่ตอนนี้ The Mask ลูกไทย ซึ่งก็มีเหล่านักร้องหลายต่อหลายคนละค่ะที่มาร่วมรายการนี้ ล่าสุดแล้วสำหรับหน้ากากโนราที่หลายคนต่างคาดเดากันไปต่างๆ นานาว่าจะเป็นใครนั้น ตัวจริงของหน้ากากโนราก็คือสองพี่น้องอย่างเจนนี่และลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองค่ะแต่ทางด้านสาวเจนนี่หลังจากถอดหน้ากากออกมาก็ได้เผยความรู้สึกทั้งน้ำตา หนูไม่รู้เหมือนกันนะว่าถอดหน้ากากออกมาแล้ว ทุกคนยังจะรักหน้ากากโนราอยู่อีกไหม หนูรู้แค่ว่าหนูอยู่ภายใต้หน้ากากและหนูมีความสุขได้ทำอะไรใหม่ๆ อยากให้คนเรารักที่ผลงานของเรามากกว่าหน้ากากที่เราใส่ ซึ่งก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากค่ะ